สวัสดีครับหลังจากที่เราได้ทำการสร้าง repository นะครับบนหน้าเว็บไซต์ของตัว GitHub แล้วนะครับ ซึ่งก็คือการสร้างพื้นที่ไว้สำหรับการเก็บโปรเจกต์นั่นเอง ซึ่ง GitHub ก็จะให้เราทำการตั้งชื่อนะครับ ในนี้ผมตั้งชื่อว่าเป็น Tool Ticket เป็นต้นนะครับ นอกจากนั้นครับตัว GitHub เองก็จะมี command หรือว่ามีคำสั่งไว้ให้เราใช้ในการจัดการตัว GitHub นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะใช้ command เหล่านี้ในการที่จะทำงานกับตัวโปรเจกต์ของเรานะครับ อันดับแรกครับ command ที่เราจะใช้นะครับ ก่อนที่จะไปทำการเรียนรู้ในขั้นตอนถัดไปนะครับ command แรกก็คือ git init นะครับ git init ก็เปรียบเสมือนกับจะสร้างพื้นที่นะครับ ที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการที่จะนำขึ้นมาไว้บน Git นะครับ initial ตัว GitHub ขึ้นมานั่นเองบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เราจะพิมพ์คำสั่ง git init ก่อน จากนั้นครับก็ตามด้วยการ add นะครับว่าเราต้องการที่จะเอาเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็คือ git add นะครับสมมติเรามี สิบ ไฟล์นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือก add เป็นรายชื่อของไฟล์ หรือว่า add ทั้งหมดได้ตามความต้องการของเรานั่นเองนะครับ เอาไฟล์ไหนไปหรือไม่ไปก็ได้นะครับ จากนั้นครับก็จะใช้คำสั่งที่ สาม ก็คือ git commit นะครับ แล้วก็ขีด m ตามด้วย comment นะครับ ว่าเราต้องการที่จะ comment อะไรบ้างนะครับ เป็นการอัปเดตครั้งที่เท่าไหร่นะครับ สามารถที่จะทำการคอมเมนต์ระบุได้นะครับ ก็คือใช้คำสั่ง git เว้นวรรค commit ขีด m จากนั้นครับ ถ้าเราไม่มีการแตกสาขาหรือว่าไม่มีการแตกกิ่งก้านให้คนอื่นร่วมเข้ามาพัฒนาโปรเจกต์ร่วมเข้ามาอัพโปรเจกต์นะครับ เราก็จะ branch main เป็นหลักนะครับ ก็คือ เพื่อที่จะอัพขึ้นไปบนฝั่งเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง เราใช้คำสั่ง git branch นะครับ สามารถที่จะเรียกระบุชื่อของสาขาที่เราได้มีการสร้าง branch ขึ้นมาเพิ่มเติมได้ เราอาจจะมีทีมพัฒนา ห้า คนและอาจจะสร้างให้เป็น branch A branch B branch C นะครับ แตกสาขากิ่งก้านออกไปได้นั่นเองจากนั้นครับก็จะใช้คำสั่ง remote นะครับ เพื่อที่จะเป็นการระบุว่า ที่เรา initial ไปนี้ต้องการที่จะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนบนเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะมีชื่อของ folder project บน GitHub นั่นเองนะครับ ก็คือตัวที่เราได้สร้างขึ้นนะครับ ก็คือใช้คำสั่ง git remote add นะครับ ตามด้วย origin นะครับ origin ก็เป็นชื่อเล่นนะครับ เป็นชื่อย่อ สามารถที่จะตั้งเป็นอย่างอื่นได้ตามความต้องการของเรานะครับ อาจจะเป็น git remote add A git remote add B นะครับ แล้วก็ตามด้วยพื้นที่บนฝั่งของ GitHub นะครับ จะมีพื้นที่การทำงานอยู่ สอง ฝั่ง คือฝั่ง local คอมพิวเตอร์ของเรา หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรากับ GitHub คำสั่งพวกนี้ก็จะคีย์ลงไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา หรือว่าฝั่ง local นะครับ เพื่อที่จะทำการสร้าง initial file ที่จะเอาขึ้น Git นั่นเอง จากนั้นครับก็จะเป็นคำสั่งสุดท้ายก็คือ push นะครับ ตามด้วยชื่อที่เราตั้งนะครับตัวอย่างเช่นตั้งเป็น origin นะครับ มาในคลิปถัดไปครับ ขอบคุณ